มีผู้ถามมาอีกว่าว่าขันธ์ห้าเนี่ย เวลาเราปฏิบัติแล้วขันธ์ห้านี่ตั้งมั่นแล้วแต่จิตเนี่ยเดี๋ยวมันก็สงบเดี๋ยวมันก็ไม่สงบ อันนี้เป็นอาการของจิตนั่นแหละ จิตมันมีทั้งประกอบราคะโทสะโมหะหดหู่ฟุ้งซ่านมันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปมาเดี๋ยวมันก็สงบเดี๋ยวมันก็ไม่สงบดีไม่ดีเดี๋ยวมันก็ตั้งมั่นเดี๋ยวมันก็หลุดพ้น เป็นธรรมชาติของจิตมันมันเป็นอย่างนี้จิตนอกมันมีความนึกคิด ต้องเข้าสู่ภายในให้ได้จนกระทั่งพ้นความ ฟุ้งซ่านรำคาญจิตจิตนึกคิดมัวหมองอะไรเข้าไปสู่ภายในก่อน นะเอาแค่ละเอียดขั้นต้นให้ได้ก่อนแล้วส่วน ถ้าจะละเอียดขั้นลึกๆไปมันก็มันก็ต้องชำระกิเลสซึ่งอยู่ภายในจิตเนี่ยเข้าไปตามลำดับชั้นเหมือนกับ การที่เราชำระไอ้ไอ้จิตที่มันมีความนึกคิดเนี่ยนะที่ประกอบด้วยราคะโทสะโมหะอะไรอย่างหนาแน่นเรียกก็เป็นปุถุชน หรือจิตหยาบจิตนอก ไม่ใช่จิตคนอื่นนะจิตเราเองนะมันมีกิเลสตัณหาอยู่นะ นะบางคนก็นิสัยฟุ้งซ่าน นะพวกมีปัญญามากรับเรื่องมากเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนั้นเกิดเรื่องนี้ดับเรื่องนั้นเกิดเรื่องนี้ดับบางคนก็ไม่ค่อย ฟุ้งซ่านเดี๋ยวแต่ไปก็ไปติดจิตสงบ นิ่งเฉมก็มี บางคนก็มักมากไปในราคะบางคนก็ขี้โกรธบางคนก็หลง อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องจิตนอกทั้งนั้น อันนี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะกำหนดดูนะ จนกระทั่ง สมมติว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จนกระทั่งสงบ นะแต่มันก็ยังเป็นจิตนอกกันละเราต้องมีสัมปชัญญะชัดๆด้วยมันถึงจะทะลุมันถึงจะเจาะถึงจะตัดถึงจะผ่าน ได้สะดวกจนกระทั่งถึงจิตในที่ละเอียด ก็นี่กว่าจิตนอกจะไปถึงเราดูจิตนอกดูมีสัมปชัญญะมีสติเนี่ยเพื่อทำลายความยินดียินร้ายในการยึดจิตนอกเนี่ย ก่อนที่มันจะผ่านจิตนอกไปสู่จิตในเนี่ยนะ นะพอความเราดูความรู้สึกมีสติกับความรู้สึกแล้วมันก็ต้องอาศัยจิตนั่นแหละอาศัยจิตด้วย จิตในจิต เรามีสติดู นะแล้วเราดูลมหายใจที่กระทบปลายจมูกก็ได้ดู นะเดี๋ยวมันก็เข้าถึงจิตอีกแหละสติอยู่ไหนจิตอยู่นั่น แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูจิตโดยตรง พอเราดูสติสัมปชัญญะดูจิตในจิตนะดูความรู้สึกเหมือนใจเต้นหรือเห็นความเกิดดับของจิตเนี่ยจนกระทั่ง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว พอดูไปมากๆแล้วจิตมันจะถูกคุ้ยเขี่ยขึ้นมาทำให้ฟุ้งซ่านทำให้เกิดราคะโทสะโมหะตามเหตุการณ์ที่มันจะเกิดนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ไปติดเข้าไปสู่ความสงบ นะคราวนี้ถ้าเราดูแบบก้างๆสบายๆเหมือนกับเรานั่งดูลมหายใจสบายๆอย่างเงี้ยมันหรือเรายกมือแบบสบายๆมันก็เป็นคล้ายๆว่า ไม่ไปเพ่งเล็งมันนะมันก็ไปแบบกว้างๆ อาการปรุงแต่งเนี้ยมันก็ปรุงแต่งโดยการแบบกำหนดแบบสบายๆซึ่งไม่แสดงออกมานะให้ดู พิสดารกับคนทั่วไป นะสมมติว่าเป็นนักปฏิบัติในในแนวเนี้ยแนวยกมือจะกำหนดความรู้สึกในการยก คุยไว้เข้าเหยียดอวัยวะออกนะทุกคนทำอย่างนี้ในสำนักนั้น คนเป็นร้อย หลายหลายร้อย นะทำกันอย่างนั้นเป็นเรื่องปกตินะเรียกว่าอาการปรุงแต่งปรุงแต่งแบบปกติจะไม่พูดถึง คนส่วนรวมทั่วไปทั้งทั่วประเทศหรือทั่วศาสนาทุกศาสนานะ นะซึ่งว่าการนับถือศาสนาพุทธหรือว่าในการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นการปรุงแต่งสำหรับเขา แต่สำหรับเอาพวกที่ว่านั่งคูยาวเข้าเหยียดอวัยวะออกหรือดูลมหายใจเนี่ย นะเป็นพวกนักปฏิบัติด้วยกันเนี่ยถือว่าพวกนี้เป็นพวกปกติ นะถ้าเราดูแบบสบายๆจนกระทั่งเข้าถึงจิต นะจนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โล่งมโนวิญญาณผ่านแล้วเนี่ยเข้าสู่ความละเอียดแล้วเนี่ย นะไอ้ก่อนที่มันจะเข้าสู่ความละเอียดเนี่ยวะพอเราดูไปมากเข้ามากเข้า สติมันก็ จากไอ้ฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็กำหนดความรู้สึกค่อยๆรวมแคบเข้าแคบเข้าแคบเข้าเข้าสู่จิต จากจิตที่กว้างคิดนึกฟุ้งซ่านพอแน่นหน้าอกเข้ามันก็มาดูที่แน่น นะก็เห็นใจเต้นเห็นความเกิดดับแล้วมันก็ค่อยๆแคบเป็นจุด นะมันก็เกิดความแน่นแล้วก็ทะลุเกิดมโนวิญญาณผ่านทะลุหลังขึ้นมาสมองแล้วก็ต้องโปร่งออกเข้าสู่ความละเอียด จากหยาบไปสู่ละเอียดก่อนที่จะจากหยาบไปสู่ละเอียดเนี่ยมันจะ สภาพเนี่ยมันจะแคบไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นจิตที่เป็นแบบว่าสุขัยปัตโกเห็นมโนสัมผัสขึ้นสองแถบซ้ายขวา เดี๋ยวซ้ายทีขวาทีเนี่ยก็กลับกลายว่ามันจะมาอยู่ใกล้ๆกลางอก นะแต่ก็เป็นสองแถบที่กลางอกเองแหละแต่ถ้าเป็นมีเจโตด้วยจะลงตรงกลางอกเลยก่อนดับหยาบไปหาละเอียด เพราะนั่นเป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะเรื่องนี้